ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเหม็นหนัก
โอ้โห
เราใกล้ถึงแล้วล่ะโคมาสึ
ไม่ไหวทนไม่ไหวแล้ว
โคมาสึดูสิ
โอ้ย
นี่ไงล่ะทุเรียนบอมใหญ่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 เวอร์ เหม็นเวอร์ไอ้เหม็นจริงๆผลทุเรียน
ใจเย็นเหม็นน่ะ
นั่นไง
คุณโทริโกะเสื้อผ้ามันเปื่อยหมดแล้วครับ
ทุเรียนมันสุกจนจะร่วงแล้วอ้ายสวยแล้วร่วงแล
เจ้ริญทองเกียรติบ้านช่องช่วยด้วย
ว ไม่เป็นไรนะโคมาสึมันก็แค่กลิ่นเองคงไม่อันตรายถึงชีวิตหรอกมั้ง
เหรอ
หรอกมั้งคิดว่าแบบนั้นนะนะ
หน้าตากับน้ำเสียงนี่เข้ากันเข้ากันเนาะตาเอก
ล่วงแล้
โอ้ย
ว ตาย
ตายด้วย
แตก